ก่อนที่ไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย ไปผม สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกมซอมบี้นะครับผม คนไทยทำนะ เกมนี้คนไทยทำนะครับผม นี่เห็นไหม คนไทยทำสุดยอดเลยนะครับผม ก็มันก็ไม่ได้เป็นภาษาไทยหมดแต่ว่ามันก็ก็ดีนะ เกมนี้นะผม เป็นเกมที่ดีเลยนะผมว่า เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้ทางซ้ายดีไหมมันมีหลายเกมผมว่าลองไปหาเกมโอ้ยเดี๋ยวโอเค เนี่ยผมก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราเล่นเลยแล้วกันนะผมโอเคเราจะต้องจัดมานะผมแต่ว่าเสียมีข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้ก็คือเดินไม่ได้ เนี่ยมันหันได้อย่างเดียว โหตัวนี้ผม เอ้า ตัวนี้มันตายง่ายแท้เดี๋ยวทีแรกมันตายโคตรยากเลยทุกคนเดี๋ยวก่อนเจนซ้ายก็มาขวาก็มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันพ่นเหรอกราบพ่นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เรามีกล่องพยาบาลหนึ่งใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเน็ตข้อความและ YouTube มาตลอดสำหรับการอัดคลิป แต่ไม่ได้ตลอดอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งวิ่งอย่าพึ่งวิ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งเออเฮ้ยมาแล้วเว้ยโอ้เพื่อโหเอ้ยอย่าวิ่งดิอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอเคโอ้ยกว่าจะได้ทุกคนสำเร็จแล้วนะครับผมก็นี้สามารถเลื่อนขั้นได้นะแป๊บนึงนะ โอ้ได้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะเกมนี้ ตอนนี้ผมมีเงินเป็นหมื่นนะครับผม เกือบแสน โอ้โห เกือบแสนจริงด้วย นี่ผมเห็นไหม ดูทางซ้ายนะ นี่ ยศถัดไปคือสิบเอก ต้องการอีกเพียง เนี่ยต้องการหัวกะโหลกแบบนี้ ก็คือ หัวกะโหลกของซอมบี้อีก เอ่อ สามสี่สี่นะผม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพียบเลย ภารกิจ เรารับ เรารับเงินก่อนนะ โอ้โห โฆษณาเยอะเกิน โอเค เราก็รับเงินมา อันนี้ภารกิจนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะผม อืม แต่ว่า แต่ละด่านมันจะยิงไม่เหมือนกันนะผม มันจะยิงไกลแบบ เฮ้ยหมา เกลียดหมากับไอตัวอ้วนๆนะผม ผมไม่ชอบเลยนะ หัวแตก หัวแตก เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้ามาเด้อ อย่าเพิ่งเข้ามา หัวไม่แตก เออ หัวแตก โห ซ้ายหรือขวาดิ เดี๋ยวเราตรงนี้ก่อนดีกว่า เอาตรงใกล้ๆสุด เย้ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับผม โห ซ้ายขวา เฮ้ย มา โอ้โห เกลียดหมา ผมเกลียดหมา เฮ้ย ยิงรถทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเรายิงไอ้นี่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเตะเดี๋ยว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 โอ้โห เฮ้ย จะทำไงดี โอ้ นี่มีตัวอยู่เวลาด้วยนะ โอ้ย เกือบตายทุกคน โอ้ เกลียดตัวอ้วนๆ ผมไม่ชอบเลย เฮ้ย เราตัวที่ใกล้ที่สุดนะผม ใกล้ที่สุด โห เดี๋ยวก่อน ผมเกลียดไอ้ตัวนี้มากที่สุด แล้วก็หมานะผม เดี๋ยวมันพ่นพิษใส่ เกลียดมากเลยอ่ะ เออ นั่นแหละ แต่ยังไม่หมดใช่ไหม โห มาแบบ เฮ้ย ไม่เอานะ เดี๋ยวกระสุน กระสุนมันก็หมดเร็วเร็ว โอ้โห ซ้ายขวา จะ โอ้โห มันเดินมาเร็วมากทุกคน ในชีวิตจริงนี่หยุดเวลาไม่ได้นะผม โอ้ย ไม่ทันแน่เลยอ่ะ What โคตรโหด เหมือนแบบไง ซ้ายมา เราต้องทำลายหมวกก่อน หัวแตก เล่นอีกสักรอบหนึ่งนะผม part นี้ ถ้าเล่น part นี้จบปั๊บ ก็คือต่อกัน part หน้านะผม เล่นอีกสัก part หนึ่งอีก เล่นอีกสักตาหนึ่งนะครับ โอ้ยกดยาก เล่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้ได้ตั้งสองหมื่นโอ้โหเรามีอยู่ เรามีอยู่แสนหนึ่งแล้ว โคตรโหด โอ้โห เดี๋ยว ผมไม่ชอบตัวนี้เลย โอ้โห มาแล้วครับ เราต้องสู้กับไอ้เนี่ย เดี๋ยวกันเราจะสู้ยังไง โอ้โห นี่ไง ก็คือเราจะต้องยิงตรงท้องมันนะคือเวลา โอ้โห เดี๋ยว อื้อหือ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย ยิ่งมีหมายิ่งอะไร โอ้โห มันไปละ เดี๋ยวมันก็มา โอ้โห ซ้ายก็ อื้อหือ มันมาแล้ว เออ มันมาแล้ว ถ้าในชีวิตจริงนะ ผม ผมไม่กล้าต่อสู้นะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มาเพียบเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หืม เฮ้ยมัน เดี๋ยวก่อนไอ้พวกหมาบ้าโอ้โห มันจะไปทางนั้นครับ ผมเกลียดตัวนี้มากเลยอะ ผมไม่ชอบเลย โหมันใช้มือบังท้องอะ โอ้โห มันมันใช้มือบัง โหเราจะตายอยู่แล้วทุกคน เราเกือบตายทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวโดนพิษ มันกำลังไปเนาะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สุนัขสุนัข หมา มันกำลังมา มาเร็วแม่งมาโคตรเร็วเลย ใครไปยิงได้วะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแบบหัวหน้ามั้ง เดี๋ยวสุนัขมันนั่นไงผมว่าแล้ว เดี๋ยวก่อน